การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 3 พฤษภาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับวันนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวคราวที่ดีครับใครรอคอยข่าวอะไรนะฮะมีเกณฑ์ที่จะสมดังใจปรารถนาในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับวันนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะกับผู้คนคนรอบตัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานครับมีความคิดเห็นไม่ลงรอยซึ่งกันและกันครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับวันนี้ครับการงานดีแบบก้าวกระโดดนะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีครับจากคนรอบข้างนะหมู่มิตรชิดใกล้ถือว่าจะ support คุณเป็นอย่างดีครับคนที่เกิดวันพุธนะฮะวันนี้ครับต้องพึงระวังไว้นะฮะอย่าทำอะไรสุ่ม4สุ่ม5นะฮะไม่งั้นจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการบาดเจ็บได้นะครับรับปากใครถ้าทำไม่ได้อาจจะเสียได้มาถึงตัวคุณได้ในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับวันนี้การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับติดต่อเจจาพาทีอะไรก็ตามครับมีมุมที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับวันนี้นะฮะไหว้พระนะฮะทำบุญนะฮะเทวดาจะเกื้อกูลคุณทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตหลังจากนี้ไปนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะมีมุมที่จะต้องท่องเที่ยวเดินทางนะครับหรือบางคนบางท่านอาจจะแปลความหมายได้ว่าไม่ค่อยมีสมาธิในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานถ้าคุณทำงานอยู่ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งครับในรอบวันนี้